เป็นไงบ้างสบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆเลย
สวัสดีจ้า พี่น้องชาวด้อมส้มแถวอุดรขอนแก่น เป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่ ป๊าดพี่น้อง พ่อสม ไปอุดรขอนแก่น มื้อเช้าอยู่อุดรไปโรงแรมแกรนด์ป๊าดพี่น้อง คนไปฮับหลายแฮงอุดรแตกแล้วพี่น้องอุดรแตกแล้ว พ่อก็ลง ไอ จี ไว้นะคะ ในพิธา ไอ จี ม่วนอีหลีครับแฮชแท็กอุดร สู้ต่อไปนำกันเด้อป๊าดพี่น้องเข้ามา recap ไปนำกันเนาะ ปาดปาดปาด บ่ต้องตกใจเด้อแอดนี่คนอีสานของแท้เด้อเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิมารายงานโตแบบว่า จริงๆจังๆกับพี่น้องเนาะว่าแอดเป็นเป็นคนใสพี่น้อง ตอนนี้ขอ recap ไปนำกันเด้อขอบคุณคลิปทุกคลิปเด้อพี่น้องแอดลางเที่ยก็หาต้นทางบ่พ้อเด้ หยิบจับคลิปมาจาก TikTok ไอ จี พิมพ์คำว่าแฮชแท็กทิมพิธาเข้าไปนี่เต็มเลย สรุปมื้อเช้าเนาะโรงแรมสยามแกรนด์ อุดรธานีแตกบึ้มแล้วพี่น้อง คนไปให้กำลังใจพ่อสมหลายแฮง มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอนอ่าพอมาขอนแก่นแล้วเนาะไปบรรยายอยู่มอขอเรียบร้อยแล้ว บรรยายอยู่มอขอแล้ว มื้ออื่นวันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมเด้ออยู่หมู่บ้านหมอลำพอสิไปเว้าไปเฮ็ดบุญกฐินแล้วก็สิไปอ่าเว้าเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจอีสานด้วยจักรวาลหมอลำ สายหมอทั้งหลายอย่าลืมเด้อ บ่ายโมงเป็นต้นไปณวัดชัยศรีบ้านสาวิถีเป็นบ้านหมอลำเลยเด้อพี่น้อง ตำบลสาวิถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวพ่อเพิ่นสิไปเว้าเรื่องหมอลำสายหมอทั้งหลายต้องไปเด้ แอดมินเนี่ย ลูกหลานหมอลำคือกันเด้น้องชายแอดช่องไทยสารคามพาเพลินลองกูเอ่ยลอง search เบิ่งเด้อพี่น้อง กับช่องเลาะหมอลำเป็นช่องน้องสาวน้องชายแท้ๆเลยเด้ เพิ่นเฮ็ด YouTube เกี่ยวกับหมอลำ มื้ออื่นก็เลยฝากฝังให้เพิ่นนำไปให้กำลังใจพ่อเพิ่นอาจสิไปไลฟ์สด เพิ่นอาจสิถ่ายคลิปมาส่งเด้อพี่น้องเอาฟังพ่อเว้านำกันก่อน
เป็นไงบ้างสบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆเลย
สบายดี คิดฮอดคือกัน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ลงพื้นที่มาด้วยจุดประสงค์ สองสาม อย่างนะครับ จุดประสงค์แรกก็เพื่อที่จะมา
ว่ามาว่ามาพอ
ขอบคุณกว่า สองแสนสองหมื่น คะแนนที่พี่น้องชาวอุดรมีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลส่วนๆให้ตัวท่านเองหน่อยแล้ว
เย้
อันนี้นี่ต้องถือว่าเป็นความน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้อง
วัดอุดรสมคือกันตัวเนี่ย
เพราะตอนที่เราเริ่มต้นอนาคตใหม่นะครับห้าปีที่แล้ว สี่ห้า ปีที่แล้ว พี่น้องให้ความไว้วางใจตอนนั้นมาแสนสี่ แสนสี่นี่ก็ประทับใจแล้วนะพี่น้อง
อืม
ต่อมามีเลือกตั้งอบจ ได้มาแสนแปด แสนแปดก็น่าประทับใจแล้วนะ
เห็นบ่บุญบาปแอดละอายแห้งเด้อเขตแอดได้สสภูมิใจไทยพี่น้องอยากอายเขาสารคาม
แต่ต่อมาสิบสี่พฤษภา ปีหกหก ได้มาสองแสนสองแถมเจาะไข่แดงอุดรธานีได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า
เลือกตั้งครั้งหน้าแลนสไลด์ไปเลยเด้อพอแลนสไลด์ไปเลยแลนสไลด์
อุดร จะเป็นจังหวัดที่
แลนสไลด์
เราได้สสเขตมาแค่หนึ่งคนเอาสวดๆให้เพื่อนหน่อยแล้ว ขอให้เราได้
สารคามบ่ได้ซ้ำพี่น้อง
สวดๆหน่อยสวดๆหน่อย
สารคามสีแดง
คนนี้นี่สู้กับเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่ครับพี่น้องคราวที่แล้วแพ้ไป
แต่ว่างวดหน้านี่คนสารคามเปลี่ยนใจหลายแห้งเด้อ
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ ก็ยังทำงานอยู่แต่เพิ่งเกือบจะถอดใจแล้วผมนี่แหละไปหาที่บ้านบอกว่าคุณต้องสู้ต่อสู้ไม่สู้แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะสู้กลับมาคราวนี้ชนะไป ห้าพัน กว่าคะแนนครับพี่น้อง
ว้าย
ต้องบอกว่าสุดยอดแต่ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าเขตอื่นที่เราจะไม่ได้สสเขตวันนี้มองไปเร็วๆอดีตผู้สมัครของอุดรธานีก็มากันเยอะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าแพ้ไม่เป็นไรเพราะแพ้กี่ครั้งไม่รู้แต่ชนะครั้งเดียวพอใช่ไหมครับพี่น้อง
พอไปเจาะไข่แดงสารคามเนี่ยพ่อ ใช่แล้วค่ะพ่อ
แล้วถึงแม้ว่าคะแนนบัญชีรายชื่อ
หัวคะแนนธรรมชาติมากทุกคน
นะได้มาสองแสนสอง ถึงแม้ว่ายังไม่เป็นที่หนึ่ง นะถึงแม้ว่ายังไม่เป็นที่หนึ่งสำหรับที่อุดรแห่งนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เสียกำลังใจแต่อย่างใด ยังตั้งใจทำงานต่อยังตั้งใจสู้ต่อเพื่อพี่น้องชาวอุดรแน่นอนฟันธง คราวนี้พี่น้องก็อาจจะถามว่าแล้วก้าวต่อไปของก้าวไกลนี่คืออะไร
ฮึกเหิมฮึกเหิม
ตกลงนี่ทำใจได้หรือไม่ชนะเลือกตั้งมาแต่ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน
ทำใจไม่ได้ค่ะพ่อโหดมาก
ผ่านมาหกเดือนไม่มีอะไรติดค้างในใจผมอีกต่อไปแล้วครับพี่น้อง ให้มันติดใจอยู่เราเสียสมาธิในการทำงานไว้ข้างหน้า ถ้ามันยังติดใจอยู่มันก็ย้อนอดีตกลับไปอดีตไม่ได้
ใช่
เรามีแต่ปัจจุบันแล้วเรามีแต่อนาคตเท่านั้นเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเพื่อนพูดว่า
แก้ไขไม่ได้ ใช่แล้วค่ะพ่อ
move on แล้วก็ fight on แล้วเหมือนอย่างเสื้อเนี่ยแต่พอดีเสื้อไม่ได้เพราะว่าพี่น้อง
ภาษาปากีส move on fight on
ให้ความอบอุ่น มาถึงวันนี้ เขียนว่า
<laughs>
just keep moving forward ก็คือต้องก้าวไปในอนาคตเพราะฉะนั้นอดีตก็คืออดีต
ก้าวไป
เราจะไปคิดถึงมันแค่ไหนมันก็ไม่กลับมาอีกแล้วมันผ่านไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้พี่น้อง
ใช่แล้วค่ะพ่อ move on ทุกเรื่องค่ะ
ตอนนี้วันนี้วันสุดท้ายนั่งอยู่ด้วยกันที่นี่รู้สึกเสียใจรู้สึกอะไรก็แล้วแต่น้อยใจหงุดหงิดอะไรก็แล้วแต่วางมันลงไว้ในห้องนี้ครับพี่น้องวางความผิดหวังไว้ในห้องนี้แล้วสู้ต่อไปด้วยกัน
บุญบาป
เพราะในอนาคตยังมีเรื่องที่เราต้องทำอีกเยอะ
ผ้าขาวม้ามัดแอวพ่อ ว่าแม่นห่อ อั่น
สรุปง่ายๆสามขอไก่ครับพี่น้อง
ว่าแม่นห่อข้าวต้มพี่น้อง ผ้า ผ้าขาวม้าพ่อ
อันที่หนึ่งเราต้องขยับเพื่อประชาชนชาวอุดรกว่าสองแสนกว่าคนที่ให้คะแนนเรามา สิ่งที่มันดีสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้อย่าไปมองแต่สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่ดีมันมีอยู่ คือปกติแล้วสสตอนก้าวไกลลบบวกลบกันไปมาเลยอยู่ห้าสิบกว่าคนครับพี่น้อง
สิ่งที่ดีมีอยู่เยอะมากพ่อ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบเอ็ดคนอ่ะลบผมโทษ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  ตอนนี้ต้องพูดอะไรให้มันแม่นๆด้วยเดี๋ยวเขามาจับผิดอีก อันนี้พูดพอสังเกตไม่ได้ต้อง
เออ เดี๋ยวเขาจับผิดอะพ่อ
รัดกุม นะครับก็หายไปเยอะนะครับหายไปก็คือมีผมนะครับมีข่าวบอกอีกสองคนเพราะฉะนั้นร้อยสี่สิบปลายๆนะก็อย่างน้อยคิดแบบพอสังเกตก็โตขึ้นมาประมาณสามเท่าถูกไม่ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นสามเท่านี้มีทั้งสสเขตแล้วมีทั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วปัญหาเรื่องที่ดินคราวนี้ประธานกรรมาธิการก็ของก้าวไกลปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรก็ของก้าวไกลเพราะฉะนั้นคราวนี้นี่จะได้ขยับให้อุดรมันสะเทือนสักทีหนึ่งดีไหมครับพี่น้องครับ
ดีค่ะ อุดรแลนด์สไลด์เด้อ อย่าคือสารคามเด้อพี่น้อง
พอขยับเสร็จเลือกตั้งครั้งต่อไปต้องชนะให้มากกว่าเดิม
สารคามครั้งที่แล้วบ่ไหว
เพราะฉะนั้นขยับเสร็จแล้วมันก็ต้องขยาย ก็ต้องขยายฐานสมาชิกให้มากขึ้นต้องขยายอาสาสมัครให้มันมากขึ้นขยายแนวร่วมให้มันมากขึ้น
อืม
เพื่อที่ขยับแล้วขยายแล้วต้องแข่งขันต่อถูกไหมครับแม่ถูกไหมครับพ่อ แข่งสำคัญสำคัญที่มีอะไรบ้าง
แม่นแม่น
ในสี่ปีที่ใครบอกว่าสี่ปีรอได้นี่ไม่ต้องรอถึงสี่ปีนะ รอแค่ปีนี้ก็สนุกแล้วเพราะจะมีการเลือกตั้งอบต แล้วลงพื้นที่มาจุดประสงค์แรกมาขอบคุณพี่น้องประการที่สองบอกว่าอุดรนี่อยู่ในใจเสมอเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแข่งท้องถิ่นอบจคราวที่แล้วได้สจมาสิบกว่าคนขนาดไม่ค่อยได้ลงนะยังได้สจมาพี่น้องให้ความไว้วางใจมานายกตัวจริงอยู่ที่อุดรก็เยอะที่ผมยังแคนดิเดตนายกอยู่เลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นขยับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
พ่อไปหาเสียงที่สารคามเนี่ย
เพราะฉะนั้น ขยับให้ประทับใจ
สารคามบ่ไหวได้บ่
ขยายแนวร่วมแล้วมาแข่งทุกสนามเลือกตั้งไม่ใช่แค่ระดับชาติอย่างเดียวท้องถิ่นเราก็จะสู้เต็มที่ครับพี่น้องครับ
ใช่ ใช่ อยากกลับเมืองเมืองไทยไปสมัครอัน
สี่ปีไม่ต้องรอ
อบจอบตเด้
ปีนี้ปีหน้าก็มีแล้วมีอบจ ปีต่อไปมีเทศบาลปีต่อไปมีเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับนายกพัทยาปีต่อไปมีเลือกตั้งใหญ่เผลอๆเลือกตั้งใหญ่เลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลพี่น้องอุดรได้เลือกผู้ว่าของตัวเองด้วยเอ้า
อือฮึ วู้
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตรงกันนะน้องความเสียใจอะไรที่มันเป็นอะไรลบๆอนุญาตให้รู้สึกลบๆได้ภายในห้องนี้วันสุดท้ายวางทิ้งไว้กับกองไว้กับพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาเก็บกวาดเอง
เออเอาสิ
แล้วเอากำลังใจเต็มๆเอาความหวังเต็มๆเดินหน้าต่อกับพรรคก้าวไกลโอเคไหม
Move on Move forward
สุดยอดมาก
ใช่แล้วจ้ะพ่อ โอ้โห ทุกคน นี่แหละโอ๊ยฟัง speech พ่อแล้วมันฮึกเหิมนะ หัวคะแนนธรรมชาติ หลังจากนั้นนะคะ พ่อก็เดินทางเนาะเนี่ยมาที่มขนะคะ ก็มา พูดคุยนะคะ
ขอกันมาก เป็นประวัติศาสตร์ก็คือขอถ่ายรูป
ซึ่งที่มขนะคะพ่อก็มาพูดถึงเกี่ยวกับประสบการณ์จากมฮาร์วาร์ด
กับคุณพิธาด้วย เดี๋ยวจัดให้ครับใจเย็นตอนท้ายๆนะฮะเดี๋ยวจัดให้
และก็เอ็ม ไอทีก้าวสู่เส้นทางผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้ต้อนรับ
ของยุคสมัยนะคะซึ่งก็นั่นแหละ
แล้วก็
ก็จบไปแล้วนะทุกคนตั้งแต่ตอนสี่โมงเย็นจนถึงทุ่มหนึ่งเนาะนี่ก็ดึกแล้วเมืองไทย
ศึกษาได้เห็นได้มากนะคะรอคอยที่จะได้ต้อนรับนะคะก็อยากที่จะแจกแจง
บ้านแอดก็เพิ่งจะเที่ยง
สิ่งที่ทำวันนี้ การเตรียมการของเรา
บ่ายโมงบ่ายโมงบ้านแอดบ่ายโมง
มีระยะเวลาน้อยนะคะ แต่ว่าประสิทธิภาพมากนะคะ เด็กๆก็ขยันขันแข็งกันที่จะเข้ามาร่วมนะคะ
นี่แหละทุกคน
เราเปิดให้ลงทะเบียนเพราะว่าไม่
recap พ่อส้มแบบแอดก็ action ไปด้วยกันดู speech พ่อไปดูไปด้วยกัน
ห้องที่บรรจุได้มีทั้งหมดสองร้อยท่านนะคะแต่ว่าคนมาลงทะเบียนเข้ามา
แอดก็ react แอดก็
สามร้อย คนนะคะ
<laughs> ฟัง speech พ่อเหมือนเชียร์มวยเลยใช่ไหม
เราก็เลยต้องรีบปิดภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
โอเคทุกคน
เพราะว่าไม่สามารถรองรับจำนวนมหาศาลได้นะคะเราก็เลยต้องเปิดให้มีการ
อัน มื้อนี้กะสิมาแนะนำตัวนะหลายคนก็ติดตามแอดมากกะ
ถ่ายทอดผ่าน
อาจสิบ่เคยแบบว่า
ไลฟ์สดนะคะ ก็ได้ความร่วมมือจาก
พอเดาๆได้ว่าแอดเป็นผู้ใดมาจากไส
ของ ของเรานะคะมาร่วมด้วย
ตะกี้คือเจ้าคือเฮ็ดคลิปดาราคู่มื้อนี้เจ้าคือมา
แล้วก็ พันธมิตรอื่นๆนะคะที่มาร่วมด้วยในวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะที่มา
มาตามติดชีวิตพ่อสมเจ้าเป็นผู้ใดเอาคร่าวๆเลยเด้อทุกคน
จริงๆเราไม่ได้เชิญโดยตรงแต่ว่า ท่านนะคะก็กรุณาร่วมงานเรานะคะก็คือขอบคุณท่านชั้นเดียวค่ะเรารู้จักกันก็มาเห็น
แอดเป็นคนอีสานเป็นคนมหาสารคามเกิดอยู่มหาสารคามเป็นลูกเคิงสารคามโคราช
นะคะแล้วก็จะร่วมงานกันนะคะในฐานะของการเปิดเวทีนะคะวิชาการ
เกิดอยู่สารคามเรียนจบอยู่สารคามฮอด มสามก็ย้ายมาอยู่โคราชแล้วก็เรียนโคราชจนจบมหาวิทยาลัยเรียนเก่งเด้เห็นจังซี่นะ
ให้ ทุกคนนะคะได้ฟังประเด็นต่างๆนะคะโดยเฉพาะประเด็นที่ทุกคนรอคอยที่จะฟัง
จบมหาวิทยาลัยสามปีครึ่งเด้อพี่น้องเกรดก็ดีเด้เกรดสามกว่าพุ่นเด้อ
หน่อยนะครับก็คง ต้อง เริ่มด้วยการ ตัวแก้ไขที่อาจารย์ให้ความกรุณาสักสองสามเรื่องนะครับ
จบ บัญชี การตรวจสอบบัญชีจบ
เรื่องแรกก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรครับ
audit เด้อ
ก็ยังมีความผิดพลาดกัน
ฝึกงานอยู่ สำนักงาน
ที่จะต้องเรียนรู้กันต ต่อไปนะครับตัวพรรคก้าวไกลเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องที่สาม
ตรวจสอบบัญชีอั่น สตงกรุงเทพพู้นเดะบ่แม่นขี้ๆเดะข้อยอะ เรียนจบปั๊บข้อยก็
ผมก็คิดว่ามอขอนแก่นก็ไม่น้อยไม่น้อยหน้า
มีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกซ้ำสอบติดราชการอยู่เมืองไทยเดะแต่บ่ได้บอกว่าอยู่ไส
นะครับมีโอกาสที่ อย่างที่เล่าให้ฟังว่าอาจจะไม่เคยมาที่นี่มาก่อน แต่เคยมา
สอบติดไปเฮ็ดงานได้สามเดือนก็ออกเลยข้อยก็มาอยู่เมืองนอก
พูดเรื่องการกระจายอำนาจนะครับที่ โคราชนะครับที่วิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับการ
พอดีก่อนสมัยเรียนก็มาเมืองนอกอยู่แล้วเพราะว่ามีป้าอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ
ปกครองส่วนท้องถิ่นมาบ้างนะครับก็
หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอกเลยยาวมาจนถึงซุมื้อนี้ล่ะ
มีโอกาสได้พบปะกับนิสิตนักศึกษาที่มขอนแก่นแล้วก็
ถือว่าครึ่งชีวิตเนี่ย
บัณฑิตของมขอนแก่นก็กลายมาเป็นทีมงานของพรรคก้าวไกลอย่างที่เล่าให้ฟังว่า
เป็นคนที่มี วัฒนธรรมสองวัฒนธรรมแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมฝรั่งมากกว่าไทยเพราะว่า
อดีตประธานสภานิสิตนักศึกษาก็มาเป็นทีมงาน ที่ใกล้ชิดกับผมนะครับ ก็มีความเข้าใจถึง
เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกหลายแรงเกือบสิยี่สิบปีแล้ว
บริบทของเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นมันสิซึมซับ
อีสานมีความเข้าใจถึงวัฒนธรรมอีสาน
ความคิดแนวคิดของฝรั่งแต่ว่าข้อยก็ยัง
เยอะมากพอสมควรนะครับก็เป็น สิ่งที่ผมรู้สึกว่า
ก็ยังเป็น
ไม่ว่าจะมองมอขอนแก่นไม่ว่าจะมองที่บุคลากรหรือมองแค่ที่ตัวมหาวิทยาลัย
เป็นไทยคือเก่าแหละ แต่ว่าแนวคิดหัวคิดข้อยสิเป็นแนวฝรั่งมากกว่า
ถ้าถามว่ามหาลัยที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับ local administration ปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทย
ข้อยก็กลับเมืองไทยดู๋ ก็เลยยังนั่นอยู่เพราะปีหนึ่งเนี่ยกลับเมืองไทยบ่ต่ำสองเที่ยต้องกลับ
ผมก็ยังไม่เคยเจอมหาลัยไหนที่ที่สู้กับมขอนแก่นได้
ลางปีสามเที่ยแบบสามเดือนสี่เดือนกลับเมืองไทย
ครับในขอเสียงชาวมขหน่อยเร็ว
ทีกลับดู๋แล้วก็ น้องน้องก็เป็นสายหมอลำมักหมอลำอยู่แล้วก็ไปโจ๊ะโจ๊ะจึ้งจึ้งนำเขาเจ้าไป
สุดยอดเหมือนเดิมครับไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่
ไปบ้านคันไปพ้อบุญบั้งไฟบุญอิหยังแหน่น่ะแล้วก็ไปเบิ่งหมอลอกหมอลำนำเขาเจ้า
ช่วงก่อนเลือกตั้งนะครับที่เราลงพื้นที่ไปที่
เพราะฉะนั้น
ขอนแก่น ที่จะหาเสียงด้วย
ดีใจแรงที่พ่อสมมื้ออื่นสิมาเนี่ยสิมาเว้าเรื่องแบบ
เราก็มีโอกาสได้ใกล้ชิด
การพัฒนาเศรษฐกิจด้วยจักรวาลหมอลำเพราะว่าน้องชายเนี่ย
อย่าง ผมก็มาพูด
ช่องไทยสารคามพาเพลินเนี่ย
น่าจะที่โคราช
เพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่น
College of Local Administration
คลุกคลีอยู่กับวงการหมอลำเนาะ
เกี่ยวกับการกระจายอำนาจเนี่ยมา
เพิ่นก็รู้ว่าวงการหมอลำเนี่ย เงินหมุนเวียนเนี่ยหลายแรงเด้พี่น้อง
ครั้ง ก็
หลายคนอาจสิเห็นว่าขนาด Big Mountain โคราชเนี่ย
คนที่เคยเป็นประธานสภา
ปีที่แล้วนี่เอาระเบียบวาทศิลป์ไปไปเบิ่งหน้าเวทีเด้อ
ของมขอนแก่นนะครับชื่อเซฟ
ม่วน
ก็กลายมาเป็น
การไปเบิ่งหมอลำมันเป็นวาไรตีแรงเนาะ มันแบบมัน
การ
mix ไปหมดมันมันเพลงมัน
งานหรือว่าการ
mix มันม่วน
งานความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ
มันเป็นคือจั่งไปเที่ยว
ก้าวไกลกับม
ไปเที่ยวผับเที่ยวเธค
ก็มีค่อนข้างที่จะ
open เลยแม่นบ่พี่น้อง
ซึ้งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง
นี่แหละสิ่งที่แอดมักผสมก็คือ
และอาจารย์ พรอมรินทร์ที่มีโอกาสได้
เพิ่น run ทุกวงการ เพิ่นไปภาคใดเพิ่นก็รู้ว่าภาคนั้นนั้น
มขที่นี่นะครับ
มีเศรษ
ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
มีเศรษฐกิจแบบใด
เรา
มีอิหยังที่สิเอามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์มีอิหยังสิเอามา
ในฐานะที่บรรยากาศมันเป็นห้องเรียนแบบนี้ก็
มาดันเศรษฐกิจได้
จะให้การสื่อสาร
ฝั่งอีสานมันก็ต้องหมอลำแม่นบ่พี่น้อง อีสานมันแห้งแล้ง
นโยบายที่เราคิด
มันบ่ได้แบบมีผลผลิตอิหยังดีๆ ที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรก็บ่ค่อยดี แต่ว่าความม่วนซื่นเนี่ยโจ๊ะบึ้มๆเนี่ยว้าย
Classroom เพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นการ ทางเดียวที่
เป็นจั่งใดข้อยเว้าภาษาอีสานเก่งบ่
เพื่อที่จะให้
นั่นแหละผู้ใด
เรามีส่วนร่วมแล้วก็มีโอกาส
ผู้ใดรู้อ่า
คุยซักถาม
อยากรู้ว่าแอดเป็นไผมาจ
การ
ั่งใดก็ประมาณนี้
ความหลากหลาย
เกิดสารคามใหญ่โคราช
ให้กลายเป็น
เรียนจบมหาวิทยา
การ
มหาวิทยาลัยอยู่โคราช
ครับเพราะฉะนั้นก็
หลังจากนั้นข้อยก็ก้าวขามาอยู่เมืองนอกเลย
ใจที่ได้เจอ
ยาวมาจน
ขอบคุณมากครับ
ซุมื้อนี้ แต่ว่ากลับเมืองไทยดู๋พี่น้อง คือว่าล่ะ สอง สามเดือนสี่เดือนกลับเที่ยหนึ่ง ก็เลยค่อนข้างก็สิบ่ได้ถิ้มวัฒนธรรมความเป็นไทย ความเป็นอีสาน เป็นลูกชาวนา พ่อเป็นชาวนา แต่บ่เคยเฮ็ดนา แต่แต่ใหญ่เกิดมาจนป่านนี้บ่เคยเฮ็ดนาบ่เคยไปดำนาบ่เคยไปนั่นเลย เพราะว่าพ่อเลาเป็นนั่น อันเลามีนาแต่ว่าเลาอั่นให้คนเช่าเฮ็ดนาแล้วก็ปันข้าวกันเอาแหม ข้อยก็เลยบ่เคยเฮ็ดนา แต่ว่าพ่อนี่ พ่อเลาเป็นพ่อค้าวานิช คนอีสานน่าสิคิดออกเลาเป็นพ่อค้าพลอย สมัยเป็นเด็กน้อยนี่พ่อเลามีอั่น พ่อเลามีโรงงานเฮ็ดพลอย มีพนักงาน มีลูกน้องเฮ็ดพลอยให้เลา เกือบห้าสิบคน สามสิบ สามสิบสี่สิบคนพู้นเดะ สมัยเก่าก่อนน่ะพ่อเพิ่นก็แบบ เฮ็ดพลอยเนาะ คนอีสานน่าสิคิดออก คนสารคามน่าสิคิดออกว่าสมัยก่อนเขาเจ้าแบบเฮ็ดพลอย แต่ว่า พ่อเพิ่นตายไปหลายปีแล้ว พ่ออายุแค่ห้าสิบกว่าๆเลาก็ตายก็เลยเลิกล้มเลิกกิจการ เฮ็ดพลอยไป พ่อพ่อแอดมาอยู่เมืองนอกได้ปีแรกก็พ่อเพิ่นก็ตายเลย อืม ครอบครัวก็เลยหยุดในการเฮ็ดพลอยนั่นล่ะ เป็นลูกชาวนาแต่เฮ็ดนาบ่เป็น แต่ว่ามักไร่มักนาแรงเออ นอกจากพ่อแอดเลาสิเป็นพ่อค้าพลอยแล้วเลาก็เป็นอบต.นำพี่น้อง ญาติจะเป็นนายกอบต.น้องชายก็เป็นเลขาอบต.ก็เลยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่คลุกคลีสนใจการเมือง สมัยที่บ่มีอบต.พ่อเพิ่นก็เป็นหัวคะแนนแบบ ให้แบบสสจั่งซี้ ครอบครัวแอดก็เลยเป็นครอบครัวที่สนใจในการเมือง ก็เลยฝังรากฝังลึกเทิงครอบครัวเลย แม่ก็มักน้องก็มักแอดก็มัก <laughs> หลานสาวเพิ่งอายุสิบเอ็ดขวบนี่ก็เบิ่งข่าวทิมพิธาตลอด เป็นครอบครัวนักเอ่อมักนักการเมือง โอเค อันนี้แอดมินเด้อพี่น้องเฮามาแนะนำให้รู้จักกันว่าว่าข่อยเป็นไผข่อยคนอีสานนี่แหละ กลางทงมหาสารคาม อีสานโคราช เกิดสารคามแต่มาใหญ่โคราช โอเค เดี๋ยวเฮาค่อยมื้ออื่นเด้อส่งน้องไปแล้ว เดี๋ยวน้องเพิ่นสิไปถ่ายคลิปเพิ่นสิไปไลฟ์สดจั่งใดเฮาก็เอามาแชร์กัน คิดว่ามีคลิปวิดีโอออกมาแชร์เยอะแยะมากมายเลยสำหรับพ่อสม เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง